หรือว่าบวกศูนย์กี่คันน่ะคันเดียวเฮ้ยเขาเลือกรถใครอ่ะเขาเลือกรถเองดีเพราะเองมาสองคนอ่ะโชคดีเจ๊เดี๋ยวไปเยี่ยมเดี๋ยวไปเยี่ยมเอ้ยโชคดีเจ๊รอเจ๊รอเดี๋ยวผมไปก่อนเดี๋ยวผมเอาไปเองไอ้พวกพวกเนี้ยมันขนมหวานอ้จริงเปล่าเดี๋ยวเอ้พวกาตำรวจขนมหวานเลยเหรอวะเออไอ้พวกไอ้พวกหากินกับประชาชนนี่เหรเดี๋ยวเองเดี๋ยวเองแล้วก็ เอ็งว่ามันเอ็งพูดขนาดนั้นเลยเหรอสวัสดีครับผมไฟก็ไฟดีตำรวจมันมันท้าทายตำรวจมันบอกตำรวจครับโดนยางยัง ผมแมกกาฟาเดย์วันนี้ผมอยู่กับดอลลโอ๊ยโอ้ยโอ๊ยโดนยิงโดนผมโอ้ยโอ้ยโยคุณตำรวจเอ๊ยจะมึงดิยิงคนได้ไงอ่ะไอเนี่ย ยิงคนได้ไงอะครับมันแต่งสีล้อแล้วไงครับก็หรอกครับอ๋อถ้าแต่งสีล้อยิงคนได้หรอครับใช่ครับไม่รู้เอาไม่ได้ไหมครับไม่ได้พวกเนี่ยมันขนมหวานใ้งวกหมามันมองมันมองรถไม่เห็นหลุดลอยหลุดลอยหลุดลอยผมทำเพื่อเจนะเจไปร้อยเจผมได้ไงดีมากดีมากมันขับผ่านพี่ไปเลยเว้ยแล้วมันก็ไปเรียกแล้วมันก็ไมจับเอง มันรู้ว่าใครตึงที่สุดมันก็คือมันต้องการไงอะไรบ้าเยังไม่คิดว่าเฮียจะแบบว่าแกล้งโดนจับมั้งเหรออ,อก็นั่นแหละพี่แกล้งโดนจับู่แล้วพี่ตึงแล้วไม่เขาจริงจริงจริงผมก็รู้แหละว่าเขาแกล้งโดนจับเพื่ออะไรเพื่อแบบว่าเออพอชื่อขึ้นปับ๊บจะได้แบบเอ้กูมาแล้วนะอะไรอย่างนี้ออ <c oughs> นั่นแหลงอะ